สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Blackwake <laughs> ซึ่งเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยวันนี้บอกเลยว่าผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ในวันนี้ <laughs> ดูหน้าผมไว้สิก่อนนี่คือสีหน้าของคนที่จะเป็นราชาโจรสลัดนั่นเองอันนี้คือเดี๋ยวนี่กัปตันผมนี่ว่าอ้าวอันนี้ตัวผมเองอ่าโอเคไม่เป็นไรเราไปเริ่มเล่นกันเลย สวัสดีครับเพื่อนโอ้โห เละมากโอ้โหโอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อนมาช่วยแล้ว สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนไปช่วยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เอ้า เอ้าแค่ยิงเล่นเฉยๆเอาตายเลยเหรอ โอ้ อ๋อไม่ช่วยกันเลยอ่ะเตรียมตัวยิงเลยครับผม ยังดีกว่ายังดีกว่ายังไม่เจอยังไม่เจอ เฮ้ยเจอเจอเลยเราเจอเรือโจรสลัดฝั่งนั้นนะครับ คน โอ้เป็นวันที่ฝนตกแบบยืดยาวมากวันนี้ กัปตันกัปตันกัปตันที่มีอะไรผมช่วยไหมกัปตัน กัปตัน กัปตันมีอะไรให้ผมช่วยไหม ให้ผมให้ผมช่วยอะไรไหมครับกัปตัน เฮ้ยมาแล้ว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  เจอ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 เตรียมตัวยิงได้เลย ไหนขอ reload กระสุนหน่อยเลย โอเคเตรียมเลย เตรียมเลย ปึ๊บโดนแน่ดอกนี้ ไม่ว่าจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยมันเลี้ยวอุ้ยทำไมมันเลี้ยวงั้นน่ะโปรแน่เลยวะ แม่งเลี้ยวโคตรเร็วอ่ะ โหดูมันยิงดิไอ้นี่หรือว่าตีเราวะ ยิงอะไรวะนะเพื่อน ยิงอะไรเนี่ย เพื่อนยิงอะไรอ่ะ โอ้โหแบบเละมากข้างหน้า เราไปจอยกันเถอะทุกคน นี่นี่เอ้ยมีปืนนี่ เฮ้ย ไหนดูซิ บุ้ม เฮ้ยปืนนี้น่าจะมันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ฟังเสียงดิ คน ยิงเพื่อนได้ปะ <laughs> ยิงเพื่อนแม่งเลย ไหนดูซิ นี่
Load the starboard
เอ้ยโดนนั่น น่ะ
with grapples.
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เอ้ยมันมันมันจะยิงเราวะเนี่ย นี่เนี่ย
Prepare to board.
เต็มเต็ม
We're about to ram them.
เฮ้ยเรือเราพังเรือเราพังเดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราปะอ้าวเพื่อนเรานี่หว่าใช่ปะ เฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เรือฝั่งตรงข้ามปะเนี่ย เอ้าตกน้ำอุ้ยขึ้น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  เอาเอาตกอีกแล้วชิบหายทุกคนเราโดนบุกเราโดนบุก เดี๋ยวใครเป็นใครเนี่ย นี่ นี่ไง อุ้ย มีดาบด้วยวะมาดิ อันนี้เพื่อนเราเชียร์เอ้ย วิดน้ำก่อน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  ตายดิ โยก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 เพื่อนโยกโยก เฮ้ยช่วยกันทุบช่วยกันทุบเรือ น้ำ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 หลาก ช่วงนี้น้ำหนักหลายมากใจเย็นเย็นเย็นอุ้ย ไอ้นี่มันยิงว่ะ ทำไมเพื่อนไม่ขับอะต่อกัปตันเราตายเหรอ กัปตันเราตายขับเป็นเรือไม่ได้เลยเหรอ อะไรกันวะเนี่ย นะ นี่ไงเต็มหัวกระบาลไปดิ นี่เต็มเต็ม <laughs> เอาเอาจะโดดมาเหรอจะโดดเอ้ยมันจะมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาเดี๋ยวผมดักรอตรงนี้เลย ดูดูดูปึ๊บ ขึ้นมาดิ เอ้ยไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา นี่ไงเต็มหลัง เต็มหลัง เรายึดเรือไงวะ เฮ้ยมันมามากัปตันเรามาแล้ว กัปตัน
Load grapples into the starboard cannons.
เอ้ยเอ้ย กัปตันมายิงกูได้ไง มายิงกูได้ไงเนี่ย ไม่ใช่กัปตันเราเหรอ ไอ้นี่ ไอ้นี่จะเกินไปแล้วอุ้ยเฮ้ยไม่ใช่กัปตันเราเหรอแม่งตีมั่ว โอ้โห กัปตันแม่งมั่วจัด เฮ้ยชนะเฉยหัวโล้นเหรอ หัวโล้นเหรอ หัวโล้นเหรอ เอาเอายิงกูเฉยเอาเอากระโดดไปดิกระเด็นน่ะ กระเด็นวาบเลยไหม ไอ้นี่มายิงผมเฉยเลย จิบชาสักหน่อย โอ้มันจะยิงผมมันจะยิงผมมาดิไหนขึ้นมาดิเอ้าโอ้ my god ไหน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  มาดูซิว่าตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเลยกัปตันกัปตันเราตายแล้วมันขับเรือไม่ได้เลยเหรอ โอ้มันต้องสมัครเป็นกัปตันป่ะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยมันปืนใหญ่ว่ะเดี๋ยว นี่ปืนใหญ่เหรอ อืม
It's time to load the portside cannons with grapples.
เฮ้ยผมรู้แล้ว เป็นหน้าที่นี้ดีกว่ายิงอย่างเงี้ยยิงเรือใหญ่อ่ะยิงปืนใหญ่อ่ะเตรียมตัวยิงเลยทั้งนั้นอ่ะเออเฮ้ยเต็มเต็มอ่ะ
Board their ship! Board their ship!
ไม่เต็มอ่ะไม่โดน กัปตันกูตายปะเนี่ย ต้องซ่อมต้องซ่อมต้องซ่อม ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ไหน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  ใหม่ทีสิ ไหนไหน นี่เลยตรงนี้เลย เต็มเต็มโอ้โหมันขับเรือไปตรงนู้นว่ะ รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงวะ โอ้โหไม่โดนเลย ไหนไหนเฮ้ยมันไกลไกลไกลไปอ่ะ เอ๊ะหายไปไหนแล้วเอาตายแล้วเหรอโอ้โหสุดจัดเพื่อนเราโคตรตึงยิงไม่พักเลย ผมซ่อมเรือให้แล้วครับ โอเคซ่อมเรือให้แล้ว เฮ้ยรู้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 แล้วรู้แล้วมามามาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยผมต้องยิงปืนใหญ่ ไอ้นี่มันท้าทายผม
Shoot them!
เดี๋ยวเลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ
Portside cannons had better be loaded with grapples.
ไปยิงฝั่งนี้ไม่ได้ด้วยนะเลี้ยงโคตรยากถอยไปหน่อยดิเพื่อนเอ้ยกัปตันแม่งทำอะไรวะ โอ้โห ถอยนิดนึงดิ โอ้โหไม่ถอยเลย กัปตันแม่งมัวอื้ออ้าอยู่อะ เอาตายกัปตันกูตายชิบหาย ซดกาแฟกัน
No.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยสองรูเลย สองรู
Sure to load the portside
สองรูสองรูสองรูหูสามรูเลยเชี่ยเอ้ย เรือโคงเคงแล้วซ่อมซ่อมซ่อมด่วนซ่อมด่วนซ่อมด่วนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด น้ำท่วมเรือ เอ้าขับเรือโคตรมั่ว โอ้ โอ้ไม่ได้ไม่ใช่ไปกัปตันขับไม่ได้เหรอ กัปตันเพิ่งมาไม่ได้หมวก ล็อกหมวกวะ ยิงทีมตัวเองได้ปะวะ เอ้า เรือมันจะแตกวิทน้ำวิทน้ำไหนไหนวิทวิทวิท เอาเอาวิทวิทน้ำเอาเอาเอาออกไม่ได้อีกเอาเอาไอ้นี่ เอากระจุยเลย ไอ้นี่อีกแล้วไอ้เกมอีกแล้ว โบง เต็มเต็มหัวเพื่อน <laughs> เอ๊ะขอยิงปืนนี้หน่อย ปืนใหญ่ปืนใหญ่โอ้มันกลับหลังไม่ได้ว่าต้องข้างหน้า
Load portside cannons with grapples.
มาโดนแน่ๆดอกนี้ เออ พี่โดนนะเมื่อกี้โดนนะเลี้ยวอีกเลี้ยวอีกกัปตัน กัปตันห้ามตายเด็ดขาดบังกัปตันก่อนนี่ ไปแล้วเอากัปตันไอ้เหี้ยนี่แม่งใครขับเรือวะเนี่ยเอ้าโดดเฉยเลยฮ่า มึงกัปตันปะนี่ โอ้โห โดน โอเค โดนแน่ๆดอกนี้บอกเลย เฮ้ยกระสุนไฟว่ะเอาเลี้ยวเลี้ยวเอ้า เอ้ยโถุย เชี่ยผมโดนอ่ะ ตายหมดเลยอ่ะ เอาขับเรืออะไรวะเนี่ย เต็มเต็ม โดน นี่ เต็มเต็ม เรียบร้อย โดนโดน นี่ใช่ไหมกัปตันน่ะ กัปตันน่ะเราอ่ะเอาโดดน้ำโดดน้ำมันโดดน้ำมันโดดน้ำ โดนเรือทับแน่แน่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ย่ำแย่มากทุกคน เอ้ยสวยยิงเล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 ย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย กูไม่ใช่กัปตันแต่กูจะสั่ง นี่เลยสวย ปักสมอและปักสมอสมอและปักเสมอขึ้นไปแย่งเรือมันเลยเดี๋ยวผมจะยิงเรือมันถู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 กันถูถูโอเค นี่เต็มเต็มเต็มท้ายเรือ ปล่อยเรือจมไปเลยเชี่ยเชี่ย เชี่ยนี่ ขอยิงเอ้ย อู้ ยิงปืนใหญ่ดิ โดนมาปล้นอีกทีนึงอ่ะ แล้วโดนปล้นอีกทีนึง อุ้ยข้างล่างเข้าได้เหรอ มีข้างล่างเลยเหรอไม่รู้ดิ ซ่อมข้างบนก่อนไหม อุ้ย ซ่อมก่อนซ่อมก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
Fix this damned ship.
ซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพี่ชาย เข้าข้างล่างไงวะโอ้โห หายแล้วหายแล้ววิดน้ำวิดน้ำวิดน้ำด่วน <laughs> พลพลพลวิดน้ำ <laughs> เอ้า <laughs> กูตายอีกแล้ว พลวิดน้ำพลวิดน้ำเดี๋ยวซ่อมเรือก่อน ก็ไปยิงมันด่วนเลย มึงยิงกูเหรอ ยิงมาเลยกัปตัน ซัดมันเลย เอ้ยเรือจะพังเรือจะพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเรือก่อน ซ่อมเรือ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 โอ้โห อืม ซ่อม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 ปึ๊บเจซ่อมได้หนึ่งหนึ่งเรือหนึ่งลำเอ้ยหนึ่งหนึ่งจุด เรือมันโบแล้วทุกคนเรือมันโบแล้ว เอ้า เอ้าไอ้นี่ ใช้มีดไล่ปาด โอ้ บงเต็มเต็มหัวโอ้โหโคตรแม่นอ่ะ เอาเอาเชี่ย เอา เฮ้ย โดนสูงเฉยแย่จัด โดนแน่มึงเนี่ยนี่ยิงละ หลังมึงโดนแน่ ขอดูหลังหน่อยมาหลัง หลังโดนปะ หลังโดนอู้หลังโดน เต็มเต็ม ผมโคตรแม่นอ่ะ โอ้เรือนี่มันพลิกไม่ได้วะหมุนไม่ได้เหรอ
Load the cannons on the port side with grapples.
ซ้ายมาเหรอไม่ใช่เฮ้ยนี่นี่ขอยิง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 ถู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  ถูถูถูเอ้า เรือไปรูอีกแล้วซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อนรอเรือไปรู อ๋อมาลองกันไปดิ กัปตัน กัปตันไปไหนเนี่ย อันนี้ก็บุกอย่างเดียวเลย เอ้ากัปตันกูเหม่อลอยแล้วเอ้าไอ้นี่ก็แย่งกูยิง ยิงใครวะไหนอะ โอ้โห มันยิงมาจากไหนไม่เห็นเรือเลย อ๋อนี่ทำอะไรอะฆ่าไปสามตายไปสิบสาม assist สองโคตร ping ด้วยนะประเด็นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนสวยเลยสวยสวย